สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แนว ส่งเสียงทักทาย เอฟ ซี สัน
กะบันกินชมพู่กะบัน กะบันกินชมพู่ <laughs> เพิ่นมากินมากินพี่น้องเลย นี่ค่ะ <laughs> อร่อยไหมลูกอร่อยไหม แซ่บปะ บักขั้นแซ่บบ่ชมพู่นะ แซ่บบ่ลูก อ่ะมากินอีกอ่ะ หมดหรือยัง กะบัน กะบันมาอ่าหมดหรือยังเดี๋ยวยาวไปกินทางนู้นอยู่เหรอมานี่มานี่เอาหันมานี่ก็ลูกหันมานี่ก็อ้าวนี่อ่ะ เออ เดี๋ยวไปหันให้เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นกินนะคะเนาะพี่น้องเพิ่นก็นั่งกินนั่นนี่แหละค่ะ กินชมพู่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหันกล่องเฉียงมาทางนี้เนาะค่ะเนาะจะเห็นเพิ่นคักเนาะค่ะเนาะ ก็กินชมพู่ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บบ่ลูก โอ้ยแซ่บบ่ โอ้ย <laughs> วิถีชีวิตของน้องกาบันจ้ะพี่น้องจ้าเพื่อนก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ วันนี้กินชมพู่สี เขาเรียกนะสีชมพู่ป่ะค่ะ สีชมพูกินเลยกินอ่ะฮะอ่ะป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 ะ อ่ะปั๊บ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  ปั๊บอ้าวอ้าว <laughs> กินชมพู่ค่ะพี่น้องคะน้องกาบันกินชมพู่ค่ะ มักค่ะเพื่อนมักมาชมพู่มักแห้งนะคะ วันนี้ได้มานะคะ สีชมพูของฝากขอบคุณนะคะ ของฝากนะคะขอบคุณค่ะ กรอบมากเลยค่ะแซ่บแซ่บนะคะ อันนี้น้องกาบันค่ะ กาบันกินชมพู่ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ก็จะอัปเดตน้องไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะน้องชอบกินแบบนี้ก็ให้กินไปแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็วิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะของเขาเขาชอบกินหมดละ กินอันเล็กอันใหญ่ลูกกินอันเล็กอันใหญ่เดี๋ยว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 แม่ปะให้อันใหม่เอาอันใหม่เนาะ หนูจะเอาอันไหนลูกกาบันเอาอันไหน อันไหนเนาะอันไหนดีครับกาบัน นี่เอานี่ดีไหม นี่ไหม โอ้ยน่ารักจังเลยหอมอ่ะอืมขอบคุณอะไรกันแล้วกันค่ะพี่น้องคะคลิปนี้นะคะเจ๊ฟ้ากะพาน้องมากิน ชมพู่นะคะเพราะว่าเพิ่นมักกินผลไม้นะคะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้กินทุกผลไม้ได้เพิ่นก็เลือกกินนะคะอันใดเพิ่นบ่กินเพิ่นก็นั่งเบิ่งซื่อๆอันใดที่เพิ่นอยากเพิ่นกระโดดใส่นะคะพี่น้องค่ะเนาะมื้อนี้พากินสีนี่ค่ะชมพู่นะคะอยากก็เอาให้เพิ่นกินแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋านะคะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของน้องกาบันนะคะวันนี้ก็จะจบคลิปไปซะก่อนนะคะก็จะไปทำยาวนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกคู่ทุกคนอันนี้เป็นชมพู่ที่ได้เป็นของฝากมานะคะอันนี้ชมพู่เป็นของฝากมานะคะขอบคุณนะคะอุตส่าห์เก็บมาให้นะคะอุตส่าห์เก็บมาให้นะคะขอบคุณค่ะ กาบันขอบคุณหรือยังขอบคุณครับก่อนกาบันขอบคุณครับก่อนสี กาบันกินไหมนี่ กาบัน กินไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี กาบันทุกคู่ทุกคนนะคะมื้อนี้เจฟ้านะคะได้ชมพูมานะคะได้ชมพูมา สีชมพูขอบคุณนะคะของฝากให้กับเจฟ้ามาให้กับน้องกาบันกินด้วยกาบันครับกาบันกาบันกาบันมานี่อ่ะ อ่ะนี่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่อย่าไปเอากระดาษทิชชู่นะนี่กาบันอยู่นี่ นี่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 ชมพู่อยู่นี่นี่อ่ะกินไหมนี่ กาบัน นี่ค่ะพี่น้องน้องเพิ่นมากินมาชมพู่ค่ะ ชอบกินชมพู่นะคะพี่น้องค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็เป็น อี พี ไปเรื่อยๆนะคะ อี พี ไปเรื่อยๆน้องกาบันนะคะก็กินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ น้องเขามากินแบบนี้คนรักหมานะคะคนหักหมาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ตามนี้แหละค่ะอัปเดตน้องกาบันค่ะพี่น้องค่ะว่าแต่ละวันนะคะน้องกาบันทำอะไรบ้างนะคะน้องกาบันก็กินมาชมพู่ <laughs> วันนี้นะคะกินชมพู่นะคะ <laughs> วิถีชีวิตของน้องกาบันนะคะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อ่ะหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดหรือยัง กะบัน นี่นี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่อ้าว อ้าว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  อ้าว เอ้ยอย่ารังแกหนูใช่ไหมอย่ารังแกหนูใช่ไหม อ้าวหิวแล้วใช่ไหม ก็อัปเดตน้องกาบันค่ะกาบันกินชมพูนะคะพี่น้องเนาะเพิ่นก็กินไปแบบนี้แหละค่ะขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อที่มาติดตามเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนค่ะกับน้องกาบันนะคะ